ได้ครับลานนี่น้อสบายดีเนี่ยสวัสดีครับก่อนเดินไปปักขีนรถเอายังเนะะี่ยข้าวพร้อมหมออะไรพี่น้องเไงมาพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวพี่น้องไรเนาะ อเมริกาโน่สบายดีกันเบิร์ดสุขสุขคนยังมีต้อนรับทุกท่านเนาะเข้าสูงช่งเยอะพวกก็สี斑斓ได้วพี่น้องเอ๋กำลังสีไปห้ามเอาเอื้อยพี่น้องเนาะห้ามเอาเอื้อยอยู่อ่าคิวรถอยู่ลานพี่น้องเอ๋อยู่ลานสวรรค์พามืงรถจนว่าราคาเท่าไหร่ดียวเนาะ อันนี้ก็มันสิข่ามมาว่าตอนนี้เนี่ยสิขามึงรถลงกับรถตุ๊กๆก,ก่อนพี่น้องเนาะบางทีสิขี่รถตุ๊กๆไปขี่รถโดยสารรีย,นนนยันเนนพิ่นบ่พาวนมาอีกจนเพิ่งถ่านหลายนพี่น้องเนาะนันเพราะอันขี่รถไป าำอยู how you, how you ่เอื้ออยู่อันนาลานเท่าไหรสองคนกับเด็กกับเด็กน้อยนะเท่าไหรเไปไปน้ำกันนี้ได้เท่าไหรสี่ร้อยกลับไปกลับมาโอ้คือแพงแท้คือแพงแท้สี่ร้อยถ้าเป็นเป็นเป็นอังกฤษไปเท่าไหร่

กำลังข้ามปุดีไปฮอตว่ะ えっ

à, cái năng lớp ai có đồn nữa không thì bà mai anh sẽ thải nữa anh nè

ลงอืออาลงมาโอวั <c oughs> om, <c oughs> like so ้รไยังอันนี้นักแค่ไหนเไอ้บท่บอเดี๋ยวมันจะพ่อใครันแถวนี้มีแบบันแบบขายลาบอยู่ปะเอออ้องหมวไห่ ทังมาทงมาคุณบอกรอยอยู่บางเดี๋ยวไปดน้อวัวส่วนผ้เมื่อไเนะไปกินเหมือลไปซื้อมากไปซื้อมากินนีละแฉ้มชิ้นไปซื้อขนาดกี่ตัวบานนี่ยังลอาค่ะบู้ห็นไหมบานี่

hả đi tức tiếng vị men men đi đi bác đi bác đi ở nhà anh, tạm ở mẹ là băng lông đấy ở nhà nữa con hùng mò lên phía nông này bẹ này <laughs> สายมือพี่สายสายเออมือจนาว่นี่วาอยู่ันนสูงวอันี้นี่นี่วัสดีครับแม่ใหญ่กันเออกินไหม กินบ่เข่าฮะกินซาไปกัพ่อนนะ่ขอยายนสวัสดีครับพ่อหญ่กอนเอ๊ะแมนเกิดอยู่ไทยลูกครึ่งลูกครึ่งไทยลาวสอดดูสอดคุณสอดพี่สอดสอดบ้านสอดไทยป้าป้ขาาไม่ใหญ่ป้าป้าข่าาไม่ใหญ่ป้าเราจะเอาของเล่นหน่อป้า ของเล่นมาด้วยเอองเล่นก้กับมาหยิงสีกนิดปะค้นหาไม่ใหญ่ปะหาไม่ใหญ่ปะเอ๊ร้านอาเลไม่ใหญ่ไม่สบายหมเอาอันดินมาเล่นเล่นจน่อย เลนไม่ร้านอีกุณ์อครับเล่งยัู่พะฟอมหน้าฟอมตาพี่น้องยเหมครอบครัวเร้าอะไรไปเนาะ มาพองหน้าพองตาทั้งขอบครัวเป็นยังไงเนาะเดิดเรงนี้เกป้ดเอาหันไปแล้วป้าหันไปแล้ មានសារ់ទាំងពីលរះក្សម្រមាន់មានស់មានបស្រ់មាននៅបាយ។៑មាននៅ្រ มันแ้่จกินเข้าใ้่ไหมทนกคนวะมันได้จะไปซื้อลาบมากินทำนัด,ดกินี่นกินแล้วป่เข้าวกินแล้วป่เข้าวเที่ยงนี่แม่นะยังอย,งอยู่ยยเนี่ยมาป้อนเข้าวมันฮะเข้าวมากินน้ำแล้วอ่ะเนาะกินปะ เนาะบญญาวัดกินแล้วว่ะวิญญาเดี๋ตาม่อนเนาะตาม่อนยัาไงเนาะฮะเปย้ยเ์ ขอบครัเม่อนี้พีนมม่น้องเนามันตามกินไหมกินกับไม่ใหญ่กินไหม không, không ta, thì đâu, đâu. nhưng mà sao chết vô À, tam à pues <c> em à <laughs> à ah, mà bọn này nhảy mấy bất chín mà nó เมยให่กินเยอะๆนะจะได้กลับบ้านเใหญ่อร่อยไมเย่ใหญ่ไม่อร่อยไม่ใหญ่ไหม ตามกินกับแม่ใหญ่ไม่กินไหมไม่หรา ข้านี่กินยา,ายไม่ได้กิน,นได้เปล่าเราไม่กินยาแล้วเต็มเจ็บเนาะกินวันนนได้ด้ว พอได้พอได้ทันไวกินไรเกินอะไรกันกินงไม่เพอบบมาแล้วมาเลยขิงเนาะนั่ไงเนี่น้ำมันดดอดไงเนี่ย มาเจ็บกับปลาปามะนั่นนะมันพ่อนุนะมันอย่างเงี้ยนุ่จะแค่นั่งเอิญนนะ <c oughs> ก็ได้ดูไหมเฮ้ยว้ นอนตามตแล้ตามตามเปล่าไม่ใหญ่ดิต่อไม่ใหญ่ดิ ใส่ขั้นว่ะีบอกนากลัวจเลยปีอกไม่ใช่ใช่อะไรปีบอกใช่กลัวีย่านวะพอใปไปมาวันนี้ใส่ไปนั่งนอนใส่ไปทำไม ใส่ไปไง้องกัรทีแบบีมบอกว่ารทีบอกว่าน่ากลัเราไม่อยากใค่เลือกคมันซื้ออะไรฮะฮะแต่พอมาใส่แล้วห้าแล้วก็สามล้นห้าสับล้ กินบ้างมไหมกินบ้กินอีกว่าเงิน้างฮะกินร็จมเนก็ต้องให้กินลายอะไรกันแหละเงินหมดายในมันอยกมันหวานมันทานน้ำตาลลายอยู่เอาประเภทแบบกมกร Thôi thôi nữa Nện bò Bò Nện bò Mình chép với lại nữa ด,ด้วยตามออกมาจากไหนฮะออกมาจากา้ี่มาจากห้องห้องตามเหรอ จมอย่าไปเอาฮับไปฮับไปฮับวัสบายใจกีฬาป่ะเนี่ยพี่น้องเลยเนาะมาเบิดได้อโอเคเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ทำมาสี่สิดสิ่พอตัวลาตปก่อนพี่น้องเลยอขอบคุณ เดี๋ยวครับพี่น้องที่เชีงทั้งามาศีถือว่ามาเบิดพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วพี่น้องเลยเนาะคือทั้งแม่ก็ดีใจอยู่นะเนาะเป็นกับเทรนนิ่งน้ำลุกนน้ำลานเป็นกับตะเกาเมื่อคืนนี่กับน้องรับรับจินจินคิดน้ำลานเมื่อคืนนี้พี่น้องเนาะถือว่ามาเด็ดร้อยพี่น้องเลยมาสีกั้นน้ำตาไว้เกือบวัยอยู่พี่น้องเนานะบวอยู่ มันแบบตื่นตันมากพี่น้องเนาะและ้วก็พ่อพันธุกาให้พี่น้องเนียพ่อพันธุ์การให้พี่น้องเนาะสำรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเนียทางบอสีขอตัวลาไปก่อนเพีองเนาะเพราะเพาะการคลิปต่อไป,ไปไสำรับคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องเนียหยุดอีไปแห้สกู๊ปสกุลเพียงเนาะสำนักยี